สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Bitcoin นะครับใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ มาดูทิศทางของ Bitcoin นะครับว่าวันนี้มันจะไปทางไหนนะครับ หลังจากที่มันโดดขึ้นมาเมื่อ 1 วัน 2 วันก่อนนะตอนนี้ มันจะวิ่งต่อหรือมันจะลง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับว่าทิศทางมันควรจะไปทางไหนก่อนนะครับนะสาย S ก็ทับมือนะครับ สาย S ทับมือไปก่อนเนาะรอจุดที่ได้เปรียบค่อยออกมานะครับ ก็ใกล้แล้วล่ะแถวจะไป test แถว 43,000 จะผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านแล้วจะไปที่ไหนต่อเนี่ยนะครับ แต่ มันยังไม่เลือกทางลงแบบนี้นะครับ ถือว่าอันตรายนะท้ายเดือนนะครับ แล้วถ้ามันขึ้นสูงๆแล้วเกิดมันขึ้นแล้วไม่ไหวอย่างเงี้ยสมมุติว่านะครับบิตคอยมันวิ่งไปถึง 45,000 46,000 อีกครั้งหนึ่งนะแล้วมันขึ้นไม่ได้นะจุดจบที่มันจะลงมาก็คือที่เดิมนะครับหลุด 43,000 แล้วลงไปแถว 35,000 36,000เนี่ย อาจจะลงไปถึง 32,000 33,000เงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าถึงจุดนั้นเราก็ออกมา S นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ได้เปรียบสาย S เนาะส่วน จุดนี้ได้เปรียบสายลองไหมถ้าจะลองขึ้นนะครับ ก็เป็นจุดที่ไล่เก็บนะครับไล่เก็บกลุ่มดอยเก่านั่นเองนะครับ ถ้าเราลองนะครับ ถ้าถามว่าสาย SL ลองไปได้ ถ้าได้ราคาต่ำมาแถว 38,000 39,000 ก็โอเคแหละนะครับ แต่ถ้ามาเปิดลองแถว 40,000 กว่านะครับ 40,000 เราอาจจะโดน stop loss บ่อยมากนะครับนะก็มันเป็นจุดที่อย่างที่ผมบอกนะเวลาได้ขึ้นมันขึ้นยากนะเวลาได้ลงมันลงง่ายนั่นเองนะครับ นะเพราะว่าเรามาเปิดกลางทางเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตกรถดีกว่าเราติดดอยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในชั่วโมงนี้นะครับมันจะทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาไล่กันดูเนาะ ปัจจุบันนะครับ ไม่ผ่านแนวต้าน 40,000 ประมาณ 41,500 แถวๆนี้โดยเฉลี่ยนะครับ ยังไม่ผ่านจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดดอยเก่านั่นเองเนาะนะเป็นจุดดอยเก่านั่นเองนะครับ ไม่เยอะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันว่า บิตคอยจะไปในทิศทางไหนนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ 15 นาทีดูเค้าโครง 15 นาทีก่อนนะครับ นะ15 นาทีถือว่า ตัดกันวันที่ 16 ก็คือเมื่อวานนะครับ เที่ยงคืนนะครับ วันนี้ 16 วันนี้วันที่ 17 เที่ยงวันเป็นยังไงบ้าง 16 เที่ยงคืนเนาะ16 เที่ยงวัน 17 เที่ยงคืนนะครับ 17 เที่ยงวันนะครับ ไล่กราฟครับผมจะไล่กราฟดูเนาะ มันดูท่าที ยังค้ำๆกึ่งๆนะครับ อาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับนี่อาจจะวิ่งต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ถือว่าถ้า MA 50/200 ของ 15 นาทีมันวิ่งขึ้นต่อนะครับ ปัจจุบันเนาะ ถ้ามันวิ่งขึ้นไปเทสที่ 41,500 ละกัน จุดนี้ก็ถือว่าฝืนขึ้นนะครับ ฝืนขึ้นตัวนี้นะครับ ถือว่าฝืนขึ้นละนะครับ ทีนี้ถ้าฝืนขึ้นเราต้องมาดูตัว 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ดูตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ ตัวใหญ่สมเหตุสมผลอยู่นะครับ สมเหตุสมผลนะครับ ว่า 15 นาที 50/200 นะครับ ถ้าวิ่งฝืนขึ้นต่อไปอีกสมมติ วันที่ 17 เที่ยงใช่ไหมครับ มันวิ่งอยู่ 12 ชั่วโมงกว่านะครับ มันก็จะเป็นวันที่ 18 เที่ยงพรุ่งนี้นะครับ ก็คือพรุ่งนี้เที่ยงนั่นเองเนาะ ก็มันจะวิ่งต่ออีก 12 ชั่วโมงนั่นเองนะ มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ 2 วันนะครับ 2 วันมีเวลา 2 วันกับ 2 ชั่วโมงนะครับ ตัดกันวันที่ 17 ตี 2นะครับ บวกไปอีก 2 วันก็18 19 ที่ 19 ตี 2 ตี 3 ตี 4 พอดีนะครับ นะ ปัจจุบันนะครับ แท่งเส้นเขียวอยู่ที่ 40,100 นะครับ โดยเฉลี่ยเนาะ ก็เป็นจุดต่ำสุดที่มันมาปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันวิ่งต่อไปจนถึง วันที่เท่าไหร่17 18 19 นะครับ ประมาณวันที่ 19 เนาะ ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ดูดีนะครับ ที่ผมมองไว้หลายๆคลิปที่ผ่านมานะ บอกว่าวันที่ 17 นะครับ มันจะเริ่มกลับตัวขึ้น เดี๋ยวมาไล่กันดูนะครับ ว่า Bitcoin มันจะไปทรงไหนนะครับ มันจะกลับตัวขึ้นยาวเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ 4 ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ 1 ชั่วโมงมันบอกว่าจะไปถึงวันที่10 19 ใช่ไหมครับ ส่วน 15 นาทีก็วิ่งฝืนขึ้นไปต่อนะครับ โดนจับขึ้นนั่นเองเนาะ แต่ 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงยังไม่ขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่จริงตอนนี้มันขึ้นแล้ว ถ้ามันครบช่วงเวลาเนาะ มันตัดขึ้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้เส้นราคามันอยู่ที่ 39,500 โดยเฉลี่ยนะครับ แต่ตอนนี้ล่าสุดมันอยู่ที่แถว 49,900 นะครับ ลากลงมา ประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะครับ มันความจริงมันต้องตัดขึ้นแล้ว เดี๋ยวมานับกันนะครับ 4 ชั่วโมงมีค่าเท่ากับ200 ชั่วโมง ประมาณ 8 วันโดยเฉลี่ย 8 วันครึ่งนะครับ วันที่9บวก8ก็เป็นวันที่ 17 อีกครึ่งวันก็ประมาณวันที่ 17 เที่ยงหนึ่งเนาะ17 เที่ยง นี่ประมาณนี้เลยนะครับ 17 เที่ยงนะครับ อยู่ราคาอยู่ที่ 39,600 นะครับเนี่ยค่อยๆขึ้นไปนะครับ ถ้าขึ้นอีก 8 วันนะครับ ถ้าขึ้นต่ออีก 8 วันนับไปเลยอีก 8 วันวันนี้วันที่ 17 บวกอีก 8 ก็เป็นวันที่ 26 เนาะ ประมาณ 25 26 นะครับ คือจะวิ่งต่ออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะ มันก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 1 วันเป็นยังไงบ้างนะครับ 1 วันนะครับ นี่ตามคาดนะครับ กลับขึ้นมาละเดคอร์สนะครับ ตัวนี้จะกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้านับดูแล้วมันประมาณเกือบตอนนี้ก็ เกือบ2 เดือนแล้วครับ 2 เดือนกว่านะครับ ประมาณ 60 วันกว่าเนาะก็ ดูแล้วเริ่มชัดเจนขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็มาดูกันว่า ตัวเนี้ยนะ มันจะนับกันเป็นเดือนๆเลยนะครับ ก็ มันต้องกลับขึ้นไปตัดกันที่ 48,000 ให้ได้นะครับ ตัวนี้มันถึงจะกลับตัวขึ้นนะครับ แต่ถ้าดูแล้ว อีก ไม่เกิน 1 เดือนเนี่ยนะครับ เพราะว่ายังไงตัว MA ใหญ่นะครับ MA ใหญ่ของ5/20 เนาะเดี๋ยวมาดู 1 เดือนกันนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ มันมีปัญหาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ Bitcoin มันต้องวิ่งขึ้นไปอยู่แถว 48,000 นะครับ 48,000 นะครับนี่มันถึงจะกลับขึ้นเนาะ มันถึงจะกลับขึ้น ไม่งั้นงานนี้มันจะกลับลงมามันจะดูยุ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ หลายๆเหรียญนะครับ หลายๆเหรียญมันหลุดลงมาหมดแล้วนะครับ บางเหรียญตัดกันไปแล้วก็มีนะครับเนาะมันจะกลายเป็นขาลงนะครับ มันจะกลายเป็นขาลง 5 เดือนนะครับ ถ้ามันตัดกันก็เหมือน dead cross ตัดกันลงนั่นแหละนะครับ ก็มารอดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันวิ่งอีกตั้งอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วมันไปชนอย่างเช่น ตอนนี้เราดูสาเหตุละ เมื่อกี้ดู MA ใหญ่ ตอนนี้มาไล่ดู MA เล็กกันนะครับ MA ใหญ่สุดก็คือ 4 1 วันนะครับ50/200 และ 4 ชั่วโมงก็เป็น 50/200 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันวิ่งถึงวันที่ 25 เนาะ25 26 นะครับ เดี๋ยวมาดูไล่ดู 1 วันเล็กกันบ้างนะครับ1อาทิตย์ด้วยนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับ อันนี้ลงต่ออีก 5 เนาะ1 2 3 4 5 นะครับ ประมาณ 11 เมษาเนาะ เดี๋ยวมาดูกันตัวใหญ่มันบอกว่ามันจะลงต่อถึง 11 เมษาเลยนะครับ อันตรายมากเหมือนกันเนาะแต่ปัจจุบันมันอยู่ 38,000 นะครับ เราอย่าประมาทตรงนี้ เพราะว่าราคาล่าสุดที่มันบันทึกก็คือ 38,000 แต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ 49,900 ประมาณอย่างนี้เนาะก็ ค่อยๆกลับขึ้นนั่นเองนะครับ ค่อยๆกลับขึ้นนั่นเองนะ ต้องมารอดูว่ามันจะตัดกันยังไงนะครับ ก็เล่นสั้นกันไปก่อนอย่าวางยาวนะครับ รอดูว่าแถวแนวต้านสำคัญนะครับที่มันขึ้นไม่ได้ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสาย short ทันทีนะครับ ตอนนี้ถามว่า long ไหมผมไม่กล้าชี้เป้า long เดี๋ยวรอดูก่อนค้นๆดูก่อนประวัตินะครับ ค้นๆดูก่อน ตัว5/20ของ1วันกันบ้างนะครับ1วัน นับกันมายาวนานนะครับวันที่7บวก5ก็ประมาณวันที่12นะครับ12บวกอีก5ก็เป็นวันที่17นะครับก็คือวันนี้นั่นเองแต่ยังไม่ตัดขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นยังไม่ตัดนะครับทั้งที่ราคานะครับก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละมันถึงจะบันทึกขึ้นนะหรือไม่งั้นก็วันนี้ประมาณ3 ทุ่มนะตัว day นี้จะตัดขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันมันอยู่ตรงนี้ละ เนี่ยถ้าตัดขึ้นนะครับสัญญาณวิ่งยาวอีก5วันนะครับ ตัวนี้เนาะเขียวแรกนั่นเองนะครับเขียวแรกของ1วันเนาะ ก็ อาจจะเป็นทำให้เป็นจุดที่สามารถดึงราคานะครับขึ้นไปจนถึง 43,000 ถึง 44,000 45,000 ได้อีกรอบหนึ่งนะตัว day เนี่ยนะ พอครั้งก่อนนะตัดขึ้นไปถึง 42,000 เลยนะครับจริงๆขึ้นไป 43,000 44,000 เลยนะครับแล้วตัดลงมาเนาะจุดตัดก็เป็น 42,600 นั่นเองนะครับส่วนครั้งก่อนตัดขึ้นนะครับความจริงขึ้นไป 45,800 เนาะ แต่ตัดจุดตัดลงก็คือ 43,000 หักลงมาตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูครั้งเนี้ยความจริงมันตัดแล้วนะครับมันตัดแล้วอยู่ที่ราคามันจะ คงที่ตรงนี้ได้นานไม่ได้นานจนกว่า Bitcoin 1 วันนะครับ MA นะครับ5/20 1 วันจะตัดขึ้นนั่นเองนะครับนะใครอยากใช้ MA ตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะพิมพ์ในนี้เลยนะครับคำว่าแผนดีนะครับเนี่ยตัว 50/200 ตัว 5/20 นะครับนี่มันจะมีราคาบอกหมดเนาะผมก็ ตั้งค่าไว้ให้แล้วนะครับกดใช้ตัวนี้ก็เปิดได้เลยนะครับเราเอามาวิเคราะห์กันว่าตามเวลาเฉยๆมันไม่ได้แม่นอะไรหรอกนะครับก็มันเป็นจุดบอกเหตุเราสามารถเชื่อได้ในส่วนหนึ่งแหละนะครับแต่ว่าต้องเอาไปบวกกับกราฟด้วยนะครับว่ามันจะผ่านแนวต้านได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ปัจจุบันดู1วันเนาะคูณ5นะครับ ขึ้นต่อถ้าสมมุติว่ามันคงราคาจนตัวนี้ตัดนะครับขึ้นต่อ5วันนั่นเองนะครับ ตัดกันแต่ละครั้งนะครับเนาะโอกาสนะครับรอบนี้อาจจะไปแถว 42,000 ถึง 43,000 นะครับอาจจะต่ำกว่าเดิมนะครับอาจจะไม่ต่ำอาจจะไม่ทะลุ 44,000 ก็ได้ 43,000 ก็ได้นะครับ นะเนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าเส้นมันต่ำลงนะครับนะ ก็อาจจะไป ที่ 42,500 อะไรประมาณนี้นะครับคือชนแนวต้านเก่านั่นเองเนาะ ลองกะคำนวณดูนะถ้าเส้นนี้มัน 41,800 ใช่ไหมครับ ปลายๆมันก็ต้องประมาณ 42,000 เนาะมันต้องมีเผื่ออยู่แล้วเหมือนตัวเนี้ยนะครับความจริงมันไป 44,000 นะตัวเนี้ย นะครับ เดี๋ยววันที่4มีนาเดี๋ยวไปดูก่อน4มีนา4มีนาแท่งนี้นั่นเองนะครับ 42,000 เนาะ 42,000 เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณอันนี้ตรงไหม 42,000 ตรงอยู่นะครับเนี่ยอาจจะขึ้นไปแถว 41,900 นะครับแล้วถ้าหลุดได้นะครับโอเคแหละหลุดได้ก็มีโอกาส วิ่งยาวไป test 43,000 ถึง 45,000 แต่ถ้าหลุดไม่ได้จุดนี้จะกลายเป็นจุด short ทันทีนะครับเพราะว่าหลายๆตัวนะครับถ้าเกิดว่า day วิ่งอยู่5วันนะครับไอตัว4ชั่วโมงพวกนี้ก็ฝืนเต็มทีแหละนะครับ เนี่ยฝืนขึ้นนะครับเนี่ย เต็มที่เลยนะครับฝืนขึ้นเต็มที่เลยนะครับ อาการฝืนขึ้นนะครับเต็มที่เลยนะครับ4ชั่วโมงก็อาการเดียวกันแหละนะครับชี้โดมาเต็มที่นะครับสุดท้ายก็เทเนาะเพราะฉะนั้นเรายังไว้ใจบิตคอยน์ไม่ได้นะครับสาย short สาย long นี่ก็อันตรายนะครับถ้าเจอแบบนี้มันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ถ้าเราดูจาก MA เนาะแล้วเดี๋ยวมาดูในกราฟกันนะครับ ว่ามันไปชนอะไร สาเหตุที่ผมเปลี่ยนสีเขียวนะครับแท่งสีเขียวเป็นสีฟ้านะครับ และไปเบาสีแดงผมอยากดูว่ามันมีแท่งซื้อขายซื้อขึ้นไปประมาณไหนนะครับเนาะ ก็มาดูแท่งเล็กๆกันเลยนะครับ ดูสัญญาณเล็กๆนะครับ นี่นะครับ จุดดอยเก่านะครับ จุดดอยเก่า1จุดนะครับ ปัจจุบันนะครับถามว่าเก็บของขึ้นมาเยอะไหมเยอะแหละนะครับ เยอะแหละนะ ปัจจุบันเยอะมากนะครับ โอกาสที่มันจะวิ่งหลุดดอย2ดอยนี้ได้นะ ได้เลยนะ แต่ว่า ดอยข้างบนเนาะก็ต้องมาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ยังเป็นอย่างสันนิษฐานว่านะครับ โอกาสที่มันจะหลุดลงมานะ โอกาสที่มันจะหลุดลงมาข้างล่างเลย ก็มีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราหาจุดที่ได้เปรียบดีกว่านะครับ อย่างเช่นถ้าใครอยาก short แบบได้เปรียบนะ ให้รอมันวิ่งไปชนแนวต้านใหญ่ๆก่อนนะครับ เพราะว่าแนวต้านใหญ่ๆพวกนี้นะครับ มันสามารถ เขาเรียกว่าเดาได้เลยนะครับ ว่า บางครั้งถ้าเกิดมันไม่มีใครซื้อนะครับ โอกาสที่มันจะลงก็มีนะครับ นั่นแหละเนาะก็ต่อให้ MA เล็กมันตัดแต่ MA ตัวใหญ่มันยังไม่ตัดนะ มันแค่บอกว่ากลับตัวเฉยๆนะครับ มันแค่บอกว่ามันเริ่มหมดเวลา มันเริ่มอย่างนี้ละ เราสามารถไปเสี่ยง short แล้ว SL ได้นะครับ เพราะว่า SL เราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะ เพราะจุดที่มันชนอยู่แล้วนะครับ มันชนแล้วมันขึ้นไม่ได้ เราก็เสี่ยงได้เหมือนซื้อหวยนะครับ นะบิตคอยเนาะ ปัจจุบันเดี๋ยวรอให้ดูรอดูว่าอันเนี้ยจะผ่านไปแถว 41,800 900 ได้หรือเปล่า ถ้าชนแถวนี้บ่อยๆนะครับแนวต้านแนวที่มันเราสามารถ short ได้นะครับ แถวแถว 41,500 ก็สามารถ S ได้นะ 41,500 นะครับ วิธี S นะครับเนาะวิ่งขึ้นไปแล้วตัดลงมาเนาะกลับลงมาแล้วก็จับตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นไม้เล็กๆนะครับโอกาสที่มันเราไม่สามารถลองยาวS ยาวได้นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยชี้เป้าตรงนี้เท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครแบบว่างๆอยากลองก็ลองได้ แต่อาจจะตัดบ่อยแหละ เพราะว่ามันอาจจะไม่ลงไปเร็วๆนี้นะครับ มันขึ้น 5 วันนะครับเดย์ถ้าพรุ่งนี้มันตัดแน่นอนมันจะขึ้น 5 วันนะครับ ขึ้น 5 วันแล้วมันสามารถมีเวลานะครับ มาซื้อจุดดอยนี้อาจจะได้เลยนะครับ แต่ว่าผ่าน 43,000 ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวก็ขอให้ผ่านได้นะครับ อยากให้มันไป test ดูแถว 45,000 46,000 อีกรอบหนึ่งนะครับนะถึงจุดนั้นอาจจะได้ S อีกรอบหนึ่งใหญ่ๆนะครับคำโตเนาะปัจจุบันถ้าหา long นะครับ ถ้าหา long ถ้าอย่างนั้นถ้าแอดมินบอกว่าจะขึ้นไป 5 วันนะครับ โอกาสที่เราจะ long เราจะรับจุดไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้ดูแล้วฐาน 44,000 นะครับสั้นกันไปนะครับ เราก็ดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันลงมาประมาณไหนนะครับ มันลงมาประมาณไหน ส่วนใหญ่มันสัมผัสแถว 40,700 นะครับ วิธีลองนะครับให้มันหลุดลงไปก่อนนะครับแล้วถ้ามันกลับขึ้นมาแถว 40,700 ให้เรารับนะครับนี่เป็นจุดรับเพราะว่าถ้ามันกลับลงมาเนี่ยมันหลุดลงไปแล้วมัน test ข้างล่างผ่านนะครับมันจะกลับขึ้นข้างบนเลยนะครับอันนี้ผมก็เผื่อไว้ให้เป็น 40,700 แล้วกันสามารถจับ long ได้นะครับจับ long ได้แล้วไปดูแถว 41,500 นะครับ แถวเนี้ยถ้าทะลุได้เราก็ลุ้นไปต่อแหละนะครับลุ้นไปต่อนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับบิตคอยวันนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ทรงมันเนาะ ทรงมันพยายามดึงเวลานะครับให้ MA 1 วันตัดกันแค่นั้นเองนะครับ ค้างครับ นี่ตัวนี้ตัดกันนะครับ เนาะ บางครั้ง ถ้าถามว่ามันมีโอกาสขึ้นยาวไหมเหรอครับมันก็มีแหละนะครับเพราะว่าไอ้ตัวใหญ่มันเริ่มเป็นสัญญาณ เขาเรียกว่ายังไงครบเวลาที่มันจะย่อกลับขึ้นไปแล้วนะครับหลังจากที่มันลงมายาวๆประมาณ3เดือนนะเดทคอร์ส2เดือนกว่านะครับ เนาะมันมีโอกาสกลับขึ้นเลยนะตอนนี้นะแต่ว่า เหตุผลที่ผมยังรอ 33,000 นะครับผมยังไม่ไว้ใจไอแนวต้านที่มันอยู่แถว 46,000 นั่นเองนะครับ เนาะเราก็เห็นมาแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งหลายครั้งแล้วแหละนะครับ ที่มันวิ่งขึ้นไปชนใหญ่ๆเลยเบิ่มๆเลยนะครับ จุดใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นะถ้าไม่ผ่านตรงนี้เราก็ short ได้นะยังไงก็ได้เนาะเราก็เล่นสองขาไปนะครับก็เปิด long ขึ้นไปยาวๆนะครับ จุดที่มาถึงจุดนี้นะครับ long ก็ยังลุ้นอยู่แต่ short ก็เปิดด้วยนะครับก็เป็นธรรมดานะครับมันเป็นจุดที่เราลุ้นได้แล้วนะครับแต่ถ้าถามว่าเราดูแบบโดยรวมดูแบบโดยรวมนะถ้าจุดนี้เป็นจุดเก็บของล่ะและจุดนี้เป็นจุดเทกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับเราดูแล้วดูโอเคล่ะ มันอาจจะมีการซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับ เนาะ เราก็รอดูไปอาจจะกลับตัวขึ้นเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับนะแต่ถ้าถามว่าให้ all in อะไรผมไม่แนะนำหรอกนะครับเก็บไปตามรายทางก็ดีนะครับถ้ามีเป้าหมายนะครับอย่างเช่นอาจจะรอ short ที่ 43,000 นะครับ รอ short ที่ 43,000 รอ long ที่ 34,000 นะครับ 34,000 นะแถวเนี้ยเนาะ แต่ถ้ามันหลุดขึ้นขนาดนั้นนะเราจับ long ไปได้นะเราก็ลุ้นไปตามรายทางนั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดขึ้นไปเราไม่ต้องกลัวตกรถนะครับผมจะพาไปหารข้างบนเนี่ย ให้ได้สิ100%ใหญ่นะผมพาไปหาข้างบนได้เพราะว่าถ้าถึงจุดนี้นะครับเรามีจุดรับของตลอดนะครับแล้วมันก็จุดปัจจุบันด้วยไม่ต้องห่วงนะครับ อยากกำไรประมาณ 2-3,000% 1,000% ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฐานใหม่ผมจัดให้นะครับฐานเนี้ยนะผมจัดให้แน่นอนนะครับเราไม่ต้องกลัวตกรถสายฟิวเจอร์ไม่มีคำว่าตกรถนะครับนะตกรถดีกว่าติดดอยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเนาะถ้ามันไม่ลงนะครับนี่ถ้ามันไม่ลงให้เรามองไว้เลยว่าเนี่ยมันพยายามสู้เพื่อ1วันตัดนั่นเองนะครับ1วันตัดเนี่ยวิ่งยาว5วันนะครับ นะถึงไหนก็ถึงนั่นแหละนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นทรงแบบไหนต่อนะส่วนตัวผมถ้าถามว่าหา long ไหมผมว่า ผมไม่มีตัวที่เปิด long เลยนะครับเพราะว่าไม่คุ้นกับ long ไป พักหนึ่งละนะครับไม่คุ้นกับ long ไปพักหนึ่งละเล่นแต่ short จนชินนะครับ ก็ จะมีแต่ ADA up นะครับที่ รับมาเนาะที่รับมานะ ก็ ใครตกรถ ADA up บ้างนะผมก็โพสต์บอกในกลุ่มแล้วเนาะนี่นะผมโพสต์ตั้งแต่มันอยู่แถว6ต้นๆนะครับเนี่ย 6.1 เนี่ยแถวเนี้ยนะ อยู่เนี่ยโดดแบบ ตอนนี้วิ่งมา7แล้วนะครับนะมันซื้อได้ไม่เยอะนะคนนึงไม่เกิน400เหรียญนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะผมไม่เก่งในด้านนี้นะครับถ้าใครรู้ข่าวหรือ มีข้อมูลเกี่ยวกับ ADA up นะครับแชร์ให้ผมทีเนาะเพราะว่าผม all in ไอ Ethereum up นะครับ มันซื้อได้หมดเลยทั้งกระเป๋าผมนะแต่ all in ไอตัวเนี้ยนะมันให้แค่400เหรียญมันเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมมันจำกัดแค่ ADA ตัวอื่นมันไม่เห็นจำกัดเลยนะมันไม่เห็นจำกัดเลยนะครับหรือว่า ตัวอื่นมันซื้อได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ สำหรับตอนนี้นะครับบวกมันเลยนะครับตัวนี้ใครที่คิดเป็นนะครับลองไปคำนวณดูนะกำไรบั้นปลายมันก็ดีเลยนะครับ นะแต่ถามว่าทำไมไม่ไปเปิด ADA X2 X3 ดีล่ะ ก็ส่วนใหญ่ผมมองว่า ถ้าเราจะถือระยะยาวโดยที่ เรารับความเสี่ยงได้นะถือว่าเหรียญมันถูกแหละเมื่อเทียบกับคนที่ไปถือ ADA up เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนาะแถว300นะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่300นะมัน7เองนะครับมัน7ดอลลาร์เองนะถือว่าเป็นเหรียญที่ถูกมากนะถ้าจะโดนลากลงไปข้างล่างก็พร้อมดอยเนาะคนที่มี ใช้เงินเย็นเท่านั้นแหละถึงจะเล่นสนุกนะครับในเหรียญเนี้ยนะ ก็คือซื้อเก็บเหมือนซื้อหวยนั่นแหละนะผมก็ซื้อเก็บไปนะครับถามว่าผมจะไปปล่อยที่ไหนก็อาจจะเป็นเร็วๆนี้ก็ถ้าดูแล้วปล่อยเร็วก็10ดอลลาร์ต้นๆนะครับปล่อยช้าๆอีกหน่อยก็24หรือ100กว่านะครับนั่นแหละ ตามทางไปนะครับเพราะว่าเนี่ยมันลงมาจากวันที่9มีนาเองนะครับแถว 7ดอลลาร์เนาะ ย้อนกลับมาดู10แล้วกันนะครับ10ดอลลาร์นี่ลงมาแถวมีนานี่เองนะครับต้นเดือนนี่เองเนาะ แล้วไปดูย้อนหลังกันบ้างเนาะ นี่ 24 ดอลลาร์นะครับ ลงมาตั้งแต่วันที่ 8 กุมภานะครับ เดือนที่แล้วนะครับ ก่อน แถวแถวตรุษจีนนะครับนี่8มีแต่8กุมภาเนาะถ้ามันจะกลับไป 8 กุมภาไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเกิดบิตคอยจะวิ่งขึ้นจริงนะครับ หรือว่ากลับเป็นขาขึ้นจริงไม่ใช่เรื่องยากเลยนะรับมาแถว 7S นะครับ ขึ้นไปขาย 24 นะครับกำไรประมาณ 3 เท่าตัวนะครับเนาะ กำไรประมาณคูณ 3 เลยนะครับ คูณ 300%นะครับ แต่ถ้ามันวิ่งขึ้นไป 1.6 นะครับ4 45 ดอลอันนี้ก็กำไรคูณไปอีกนะครับ จาก 3 ก็คูณเป็น 6 เท่านะครับเนาะ นี่มันก็ดูเป็นเป้าหมายที่สามารถกาวได้แหละนะครับ ถ้าขึ้นไม่ไหวขายที่ไหนก็ขายที่นั่นแหละนะครับ ก็ส่วนตัว ไม่แนะนำให้เล่นเหรียญเดียวนะครับนะเป็นจุดที่เราเลือกทางได้นั่นเองนะ ADA up วันนี้ก็อยู่ประมาณ 2 เหรียญก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปทำกราฟรอเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมติดสอนลูกศิษย์อยู่นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ไปทำกราฟให้หลังค่ำๆแล้วกันนะครับ เหรียญอื่นๆเนาะเตรียมตัวกันนะครับ ว่าเหรียญไหนเป็นยังไงบ้างอ่ะเหรียญที่ขึ้นมาจะเตรียม short ได้หรือเปล่า เช่นพวกอะไรดี อะไรนะเหรียญเมื่อวาน GMT อะไรนะเหรียญเวฟเหรียญอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พาไปดูให้เนาะวันนี้ก็ตามนี้ก่อนนะครับสำหรับ Bitcoin และ ADA ADA ไม่ได้พูดนะ อันนี้พูดมาท้ายคลิปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูทรงของ Bitcoin แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ